อ่ามาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับน้องบอสครับอ่าวันนี้มาที่ Heart Rate Fitness นะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าของยิมที่เปิดโอกาสให้ผมได้เล่นในช่วงโควิดแต่ว่า
ในช่วงโควิดไม่มีที่เล่นนะ
<laughs> ใช่อยู่อยู่แถวสมุทรปราการนะมันปิดหมดเลยนี่คือน้องบอสนะครับผมก็ น้องบอสก็แนะนำตัวเองหน่อยเนาะเป็นใครอะไรมายังไง
ครับ ครับ ก็ชื่อบอสนะครับตอนนี้มี Fanpage นะครับชื่อคนเล็กกำลังใหญ่นะครับแล้วก็มี Channel YouTube แต่ว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเป็นคนเล็ก Getting Big ก็คือกำลังใหญ่คนเล็ก Getting Big นะครับ
อ่า
ก็ปัจจุบันเป็นเทรนเนอร์นะครับ
อืมก็วันนี้ก็ถือว่ามาเล่นด้วยกันนะครับวันนี้เล่นอะไรดี
มีหลังนะครับ
หลังอ่ะได้หลังก็หลังก็ไหล่หลังแล้วกันเป็นกล้ามเนื้อที่มัดค่อนข้างใกล้เคียงกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเล่นอะไรไปครับ เดี๋ยวเราจะวอร์มก่อนโดยที่เราจะจับตัว handle เนี่ยสักประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งสำหรับสำหรับยิมนะครับที่เป็นตัวก้านยาวเงี้ย
การยาอ๋ออ่ะ
ก้านยาวก็อาจจะ
ทั่วไป
แนะนำนะอาจจะหาเป็นเป็นตัว handle ที่เป็นแบบเนี้ย
อ๋อมาสอด
อ่ามาสอดไว้ตรงกลางแล้วก็ดึง
ทุกที่
อ่าอันนี้เราจะวอร์มกล้ามเนื้อก่อน ก็จะฝึกประมาณน้ำหนักเบาๆ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ที ออกแรงเนี่ยเราจะออกแรงที่ศอกลากศอกลงมานะครับผม อกยืดทีนี้เนี่ยการออกแรงนะครับผมให้เรา force แรงที่นิ้วก้อยนะครับมันจะไปตาม เส้น muscle fiber ของปีก โอเคเราจะวอร์มสักประมาณสามเซตกดนิ้วก้อยมานิดนึง อ่าแล้ว force แรงที่นิ้วก้อย จะมีบางคนใช่ไหมที่แบบ หลังแอ่นเลยโค้งนี้เลยแล้วรับอ่าลองเลย อ่าท่านี้เนี่ยถามว่าผิดไหมไม่ผิดในกรณีของคนที่ต้องการฝึกในส่วนของสะบักในเป็นหลักนะ เราก็จะใช้วิธีแอ่นหลังค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าบางคนอยากได้ปีกมากขึ้น เก็บท้องเข้ามาข้างในอกยืดขึ้นข้างบนอกยืดขึ้นข้างบนแต่ว่าไม่แอ่น แล้วถอยก้นมานิดนึงอ่า อ่าฮึบจบที่ตรงนี้ ผ่อนผ่อนกลับ อ่า ลงมาจบที่ตรงนี้อ่าผ่อนกลับอ่า feeling ที่ได้เป็นไงมั่งบอส
อ่ะอันนี้ก็จะโดน
โดน
แรดเยอะหน่อยครับ
ปีกใช่ไหมปีกมากกว่า
ร้อนแรดใช่ครับจะไม่ค่อยโดนข้างใน
ก็จะเป็นปีกด้านนอกมากกว่า อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นการฝึก ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับขึ้นอยู่กับว่าอยากได้แบบไหน ถ้าอยากได้สะบัก แอ่นหลังอกยืดให้เยอะแต่ว่าถ้าอยากได้ปีก เก็บท้องเข้าด้านในถอยก้นอกยืดขึ้นด้านบนไม่แอ่น เรื่องจริงเนี่ยผมก็จะจับตัว handle ที่กว้างขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้ช่วงปีกทำงานนะครับผมก็การฝึกก็เหมือนเดิมแต่ว่าเราจะไม่แอ่นละ เราจะล็อกลำตัวไว้เก็บท้องเข้าด้านใน อกยืด กดสะบักลงกดศอกลง force แรงที่นิ้วก้อย จำนวนครั้งที่ฝึกเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับสี่เซต
สังเกตนะครับคือเราควรที่จะ กดสะบักลงทุกครั้งที่ดึง ตัวกริปลงมานะครับคือหลายๆคนมือใหม่อย่างเงี้ยบางที ไม่ยอมกดคอลงมานะครับกล้ามเนื้อหลังบางทีมันก็จะไม่ทำงานนะครับแล้วก็แถมยังทำให้เกิดโอกาสบาดเจ็บขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดึงเห็นไหมครับ จะต้องมีการกดสะบักลงทุกครั้งนะครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าจะห่อไหล่เมื่อไหร่ให้แหงนแหงนคอเชิดขึ้น ใช่ไหมใช่ไหม สะบักมันจะไม่งุ้มมาข้างหน้า ตอนไหนหมดแรงให้งัดคอขึ้นเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว seated row ให้ผมชอบตัวนี้มากเพราะว่าโดยปกติอะที่ที่อื่นๆเนี่ยจะเป็นแบบว่า เป็น handle แบบค่อนข้าง fix แต่นี่จะเป็น handle แบบ
อืมหมุนได้
หมุนได้หมดเลย ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราฝึกจริงๆแล้วเนี่ย เราจะสามารถแบบหมุน angle เพิ่มเติมได้แบบค่อนข้าง free form อันนี้ work มากที่อื่นแทบไม่มีนะยกเว้นแบบยิมแบบยิมเพาะกายหรือยิม ยิมใหญ่ๆอ่ะทีนี้ตัวนี้เนี่ย มันเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างเยอะ แล้วเมื่อกี้เราฝึกในส่วนของปีกนอกไปแล้วเราจะเริ่มมาฝึกในส่วนของสะบักบ้าง ออกแรงที่ศอกคือลากศอกพามาแต่ถ้าบางคนบอกว่าใช้คำว่าดึงจะกลายเป็นออกแรงที่แขนถูกไหม แต่ว่าพอเราใช้คำว่าลากศอกมาเนี่ย
เป็นพวกไหล่หลัง
มันจะเข้ากล้ามเนื้อปีกมากกว่ากล้ามเนื้อสะบักมากกว่า จังหวะพาเข้ามาสุดนะครับให้เราเปิดฝ่ามือเล็กน้อย จังหวะผ่อน ให้มือคว่ำเพื่อเป็นการยืดเหยียดช่วงปีกเราก็เปิดเข้ามา
ก็คือคิดง่ายๆเหมือนเราพยายามเชิดอกขึ้นนะครับคือท่านี้ พอเราเชิดอกเนี่ยการทำงานของ พวกสะบักเราอ่ะมันจะบีบเข้าหากันนะครับเพราะมันเป็นการทำงานฝั่งตรงกันข้ามกันถ้าเราเชิดอกข้างหลังมันจะต้องบีบถ้าเราห่ออกข้างหลังมันก็จะกางออกเท่านั้นเองครับแค่เราดึงแล้วเราก็บีบสะบักเข้าหากันเนาะเชิดอกขึ้นอืมเนี่ย
ในการฝึกตัวนี้นะครับ
สะบักก็จะบีบกัน
ข้อดีของมันคือมันช่วยแก้ posture เกี่ยวกับเรื่องของ ไหล่ห่อไหล่งุ้มเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนนึกภาพว่าเฮ้ย
ไหล่ห่อ
ไหล่ห่อเราต้องฝึกไหล่ให้กว้างขึ้นไหล่จะได้ไม่ห่อจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่ว่ามันเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อกลุ่มในส่วนของ rhomboid กับ trapezius หรือว่าในกลุ่มสะบักเนี่ยอ่อนแรงมันเลยทำให้หลังเราค่อม การที่เรา ออกแรงดึงในส่วนของท่า row เนี่ยหรือว่าส่วนของหลังที่เป็นสะบักเนี่ยมันทำให้ช่วงนี้ มีแรงต้านเพื่อดึงกลับมา ฉะนั้นคนที่มีปัญหาไหล่ค่อมหลังค่อม ฝึกกลุ่มการดึงประเภทดึงสะบัก จะดีขึ้นครับ ถ้าเรากำเต็มเราจะเผลอออกแรงที่ปลายแขนเยอะ
Forearm
มันจะโดน forearm โดนโดนปลายแขนซะเยอะทำให้เราหมดแรงแขนก่อน อ่าฉะนั้นการเปิดแบบนี้จะลดการทำงานของปลายแขนลงไป นะครับแล้วก็จำนวนครั้งที่เหมาะสมนะฮะจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สี่ เซต จังหวะสำคัญที่สุดคือจังหวะบีบหรือ contract ในจังหวะสุดท้าย ตรงนี้ พอระยะการทำงานของสะบักค่อนข้างสั้นมันมีแค่นี้เอง มันมีแค่นี้ฉะนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดคือการ squeeze หรือการบีบในจังหวะสุดท้ายครับ ท่าต่อไปนะครับผมก็เป็น seated cable row นะครับผมแล้วก็จะใช้ตัว hand grip แบบ V grip นี่แหละแล้วการ force แรงเนี่ยจะออกแรงที่นิ้วก้อย เราจะเริ่มต้นหลังโค้งเลย แล้วก็ออกแรงนิ้วก้อย ยืดอก ลากมารับ จังหวะที่ ลากมาเนี่ยให้เอาตัว hand grip เนี่ย เข้าหาหน้าท้อง การกำนะครับเราจะกำหลวมๆไม่ออกแรงกำเต็มมือเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะไป force แรงที่ปลายแขนแล้วมันจะโดนแต่ช่วงแขนเลย
ท่านี้ครับอาจจะสงสัยบางทีว่ามีการโค้งหลังอะไรเงี้ยจริงๆ ไม่อันตรายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มี load กดทับที่กระดูกสันหลังเรานะครับแรงมันดึงไปข้างหน้านะครับบางทีเราสามารถยืดได้แล้วก็เนื่องจากเราเล่น full range of motion อย่างเงี้ยมันไม่สามารถโหลดน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วน้ำหนักมันเบาก็เลย ไม่เป็นอันตรายต่อกระดูกสันหลังเท่าไหร่นะครับคือเราสามารถยืดได้แค่ make sure นะครับเวลาดึงกลับมาเนี่ยเรา start ดึงจากกล้ามปีกเนาะไม่ใช่แบบแอะมาจากหลังล่างก็พอนะครับก็คือเราโฟกัสหลังให้ดีอะหลังล่างมันก็ไม่ทำงานนะครับ
การที่เราหลังโค้งเนี่ยมันทำให้ส่วนของช่วง rhomboid หรือ trapezius หรือเอาง่ายๆก็คือสะบักหลังนะฮะ เหยียดขยายออก แล้วการออกแรงเนี่ยจากจุด A ไปจุด B มันจะไกลขึ้นมันคือ full range of motion การเคลื่อนที่ไกลขึ้นการใช้พลังงานมากขึ้นกล้ามเนื้อออกแรงมากขึ้นนี่คือข้อดีของ full range of motion นะฮะบางคนเนี่ยทำหลังตรงแล้วออกแรงมาไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะฮะอันนี้เป็นแค่อีก option หนึ่งในการเพิ่มระยะในการดึง ทำให้เราโดนมากขึ้นในน้ำหนักเท่าเดิมท่าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่า Romanian lift ซึ่งท่านี้เนี่ยมันจะต่างกับ deadlift พอสมควร deadlift เนี่ยก้นจะอยู่ต่ำการ force แรงหรือการออกแรงเนี่ยจะใช้ต้นขาเป็นหลักซะเยอะแต่ว่า Romanian lift เนี่ยจะใช้การพับตัวเป็นหลักซึ่งกล้ามเนื้อกลุ่มที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของหลังสะบักหลังหลังล่างซะเยอะนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เนี่ยยิมนี้เนี่ยแม่งเจ๋งตรงที่
นี่
มันมีตัวนี้ด้วย
<laughs> เราไม่ต้องมาคอย
ไม่ต้องมาโยกแล้วก็เสียบแผ่น
โยกโยกโยก
อ่ะไหนลอง
อ่ะสาธิตนะครับ
set up เลย อ่า
ก็คือเราดึงแชวบ
เฮ้ยผมอยากให้แบบแม่งมีเครื่องเนี้ยในทุกยิมเลยอะ
ใช่ทุกยุคยิม
แม่งจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
แล้วก็เหยียบต่อปึ๊บ
เล่นจริงๆนะ
นี่ เวลาใส่เพลท
เล่นกล้ามเนี่ยนะเล่น weight หรือ deadlift เนี่ยนะ ไม่ได้เหนื่อยนะเปลี่ยนแผ่นนี่แม่งเหนื่อยกว่า
เหนื่อยเหนื่อยตอนเปลี่ยนแผ่น
เปลี่ยนแผ่นนี่แม่งเหนื่อยกว่า
เหนื่อยเหนื่อยตอนเปลี่ยนแผ่น
ที่เห็นว่าเป็นแผ่นเล็กๆอย่างเงี้ย
ยี่ห้าโล
จริงๆแล้วเนี่ยแผ่นละยี่สิบห้าโลนะ ไม่ได้แบบต้องเป็นหนาๆอันนี้เนี่ยคือมันเป็น plate สำหรับ powerlifting โดยเฉพาะ ที่นี่แม่งแบบเจ๋งอะคือคือใช้เพจเฉพาะด้วย เพราะว่าถ้าเป็นเพจแบบว่าเป็นเพจ bumper นะครับ bumper มันจะเป็นเพจแบบมียางหุ้ม
อ่ะมียางหุ้มแบบนั้น
มันจะเป็นแบบนี้ bumper จะเป็นแบบนี้ อันนี้เนี่ยก็จะแบบว่าหยิบง่ายหน่อยแต่ว่าเวลาใช้ในการแข่งขันเนี่ยจะไม่ค่อย work ซึ่งเพจแบบ powerlifting อย่างเงี้ยจะไม่มี bumper เลยก็จะไม่มีเอ่อหมายถึงว่าไม่มีขอบยางเลย ทำให้พวกนักกีฬาสามารถใส่แผ่นเนี้ยได้ได้เยอะจนกว่าจะหมดตังค์ อันนี้คือข้อแตกต่าง
ไม่งั้นแบบเกินบาร์
ใช่เพราะไอ้ตัว bumper มันหนาเกินไป
ใช่ช่วยปึ๊บอืม โอเค
เนี่ยง่ายมาก
ใช่ง่ายมาก
โคตรเจ๋งอ่ะ ไม่เมื่อยอ่าท่า set up นะครับผมเราก็เท้าเนี่ยเราจะเอาแคบกรอบหัวไหล่เล็กน้อยนะฮะแล้วก็
แค่บอกอะไรเล็กน้อย
มือจับ ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า nailing nailing มันคือรอยบากเราจะวัดจากระยะช่วงไหล่เงี้ยแล้วก็บางคนถนัดกว้างก็กว้างออกมาหน่อยได้แล้วดูจากนิ้วโป้งเอาของผมจะประมาณนี้ที่ผมถนัด ยืดอกเปิดไหล่บิดสะบักล็อกหลัง หลังตรงจากนั้นใช้การออกแรงพับตัวขึ้นมาจำนวนครั้งที่เหมาะสมนะครับอาจจะลองประมาณ แปดถึงสิบ ครั้ง เพราะว่าท่านี้ค่อนข้างหนักเราไม่จำเป็นต้องลากตัวเอง เราจะเอาข้อพับศอกครับเปิดส่งไปด้านหน้าเหมือนเราหักบาร์ อ่าเปิดข้อพับศอกส่งไปด้านหน้าเยอะๆอ่า รู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีครับ
แน่นกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ครับเก่งแรดได้ดี พยายามเชิดอกเนาะอย่าห่ออกนะครับเพราะว่าถ้าเราห่ออกเนี่ยหลังจะไม่สามารถเกร็งได้นะครับมันเป็น antagonist กันก็คือกล้ามเนื้อที่ทำงานฝั่งตรงกันข้ามนะครับถ้าเราห่ออกเกร็งหลังจะคลายออกนะครับเพราะฉะนั้นเออเชือดอกนะครับ ไม่ห่อ ถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึง biceps กับ triceps เนาะ antagonist กันถ้าเรางอ triceps จะยืดออกถ้าเราเหยียด triceps เกร็ง biceps คลายอกกับหลังก็ทำนองเดียวกันนะครับ
เราอาจจะเคยเห็นบางคนเนี่ยจับบาร์ในลักษณะ mix grip
เนี่ย mix grip
มือข้างหนึ่งคว่ำข้างหนึ่งหงาย
คว่ำข้างหงาย
อ่าถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ฝึกแบบจับอย่างเงี้ยทุกครั้ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเราจับแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันแน่นขึ้นถูกไหม
อ่าใช่ครับจะไม่หลุดมือ
อ่าพอมันแน่นขึ้นนั้นนั่นเพราะว่าอันเนี้ยคือปกตินะทีนี้พี่จะ mix grip ข้างหนึ่ง
อ่าข้างนี้ lat จะ
อ่า
contract ปีก
อ่า
อัดได้
อ่าหมายความว่าถ้าเรา
ไม่เท่ากัน
หงายฝ่ามือเนี่ยมันจะทำให้ส่วนของปีกและสะบักอะทำงานแน่นขึ้น แต่เป็นข้างใดข้างหนึ่ง เพราะเราไม่สามารถหงายฝ่ามือ แล้วก็สู้กับแรงต้านได้เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้น
Bicep
Biceps ขาดได้ นะครับมีความเป็นไปได้สูงที่ biceps จะขาดนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายว่าเราเลยทำได้แค่ข้างใดข้างหนึ่ง
ข้างใดข้างหนึ่ง
แต่ว่าเมื่อทำข้างใดข้างหนึ่งนานๆมันจะกลายเป็นแบบนี้ เพราะว่า
ก็คือเหมือนแบบติดไหล่ห่อข้างหนึ่งมาครับ
ไม่ใช่มันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับว่าปีกปีกใหญ่ข้างหนึ่งเพราะว่าเราออกแรงข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป
อ๋อมัน contract ข้างใดข้างหนึ่งมากกว่า
ฉะนั้นเนี่ยถ้าในกรณีที่คนฝึกแบบจับ mixed grip เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ฝึกเป็นจำนวนครั้งลงเลขคู่อย่างเช่นฝึกสองครั้งจับสลับกัน
อืมแบบสลับกัน
อ่าอันนี้คือวิธีแก้หรือว่าสี่ครั้งก็จับสลับกันสี่ครั้งอย่างนี้เลยหรือว่าบางคนเอ่อ บางคนเฮ้ยเราจับเงี้ยมานานแล้วผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนช่วงหนึ่งสักเดือนหนึ่งหรือสองเดือนแล้วจากนั้นกำปกติ เราเลิกกำ mixed grip ต่อ จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าถ้าในกรณีถ้าเราอยากจะจับแบบ mixed grip จริงๆ ให้จับแบบหาค่า พี อาร์ หรือ Personal Record เท่านั้น หรือฝึกแค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น เพื่อลดการปัญหาเรื่อง imbalance
ใช่ balance
อ่าเนี่ยบอสเนี่ยจะแก้เคสเกี่ยวกับ imbalance เยอะถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าก็จะเจออะไรพวกนี้เยอะ
ใช่แบบไหล่ยักษ์ข้างหนึ่งอะไรอย่างนี้
อ่าบางครั้งเนี่ยมันเกิดจากการที่เราฝึกอะไรแบบนี้แหละโดยที่เราไม่รู้ตัวท่าต่อไปนะครับผมเราก็จะฝึกท่าไหล่หลังนะฮะท่าไหล่หลังตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า
ตัวเบี้ยว ใช่
Rear Delt Reverse Fly นะครับก็ทำไมถึงเล่นไหล่หลังในวันที่เราฝึกหลังเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วเวลาเราเล่นหลังหรือสะบักหลังเนี่ยไหล่หลังจะทำงานด้วยเล็กน้อยอยู่แล้วฉะนั้น เอามันมารวมกันเลยมือวางคว่ำแต่ผมจะใช้การกวาด การกวาดที่สันมือฮะ การกวาดที่สันมือกางออกไปด้านนอก ถ้าสังเกตผมจะแบบกำแบบหลวมๆเลยผมจะแบบว่าไม่ไม่กำแน่นเพราะว่าการกำแน่นจะทำให้เราเผลอออกแรงที่ปลายแขนได้ง่ายมาก วาดกลางออกเนี่ยโดยที่ไม่ให้มันเข้ามาลึกเกินไป เพราะว่าถ้าเราเข้ามาอย่างนี้อย่างนี้เลย อันเนี้ยมันจะลงสะบักละ
ก็จะเป็น
นั้นเราจะ พามาโดยที่ หัวไหล่ด้านหลังยังทำงานอยู่จำนวนครั้งที่เหมาะสมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครั้งต่อเซตเพราะว่ากล้ามเนื้อไหล่หลังเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก เขาจะถูกกระตุ้นได้ดีด้วยจำนวนครั้งแบบ high rep นะครับหรือว่าจำนวนครั้งเยอะๆ เมื่อจบท่านี้นะครับเราก็จะเล่น superset หรือท่าอีกท่าหนึ่งต่อเนื่องในทันทีเราจะเล่นเป็นท่าไหล่ข้างนะครับผมหรือ side lateral raise นะฮะท่า side lateral raise เนี่ยฮะมันจะเป็นท่าฝึกไหล่ข้างนะฮะการยืนเนี่ยเราจะยืนประมาณช่วงหัวไหล่แล้วหย่อนศอกเล็กน้อย เราจะไม่ทำแขนตึง หย่อนศอกเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ใช้ ในส่วนของหัวไหล่ เป็นจุดหมุนโดยที่เราจะนึกภาพว่าแขนทั้งท่อนแขนเนี่ยเป็นเหล็กชิ้นเดียว และมีเชือกติดอยู่ที่ปลายศอก
ดึงศอกขึ้นมา
ถ้าสังเกตดูเนี่ยเราจะเห็นส่วนของหัวไหล่ ข้อศอกอยู่แนวเดียวกัน ข้อมือจะต่ำเล็กน้อย นั่นเพราะว่าถ้าเราทำข้อมือสูงอย่างนี้ น้ำหนักมันจะไปลงปลายแขน อย่างเงี้ยน้ำหนักจะลงปลายแขน ฉะนั้นเนี่ยมันมันมันใช้การกวาดศอก ขึ้นทางด้านบน จำนวนครั้งที่เหมาะสมเนี่ยฮะ ก็จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกัน เราเล่นสองท่าก็คือท่าไหล่หลังคู่กับไหล่ข้าง จบนับเป็นหนึ่งเซตเราฝึกทั้งหมดสี่เซตครับ
อันนี้ยกแค่ประมาณขนานนะครับ จะศอกจะไม่ได้สูงเกินนะครับ เพราะว่าจริงๆจอยหัวไหล่เราอ่ะมันขึ้นสุดได้แค่นี้นะครับจริงๆมันติดแล้วถ้าเราไปฝืนเยอะกว่านี้ก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาพวก shoulder impingement อ่ะ
แปลด้วย
แปลแปลด้วย
แปลด้วย แปลให้คนดูด้วย
แปลก็คือ อ่าคือกระดูกสะบักเราครับ มันจะมีกล้ามเนื้อชื่อ supraspinatus ครับเกาะอยู่บริเวณขอบบนของสะบักครับพาดมาที่กระดูกแขนเรานะครับ ช่วยในการทำงานในท่าท่า side lateral เหมือนกันนะครับ ในองศาล่างๆพอขึ้นมาก็จะเป็นไหล่ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปฝืนยกเกินแบบนี้ครับ
อ่ะ
บ่อยๆเข้าเหมือนตัวจอยเบ้ากระดูกหัวไหล่เราครับ มันจะเป็นซ็อกเก็ตอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเราไปฝืนมันอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่มันจะหลวม พอมันหลวมปุ๊บพอมันไปขึ้น ขึ้นสูงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะหนีบกับตัวกล้ามเนื้อไอ้ที่ผมบอกครับ อยู่ข้างบน พอมันหนีบปุ๊บก็จะทำให้เราเจ็บครับมีอาการบาดเจ็บได้เพราะนั้นจริงก็เอาแค่ขนานพอแค่เรา contract ตัวกล้ามไหล่ได้ก็พอแล้วนะ ไม่ต้องไปยกสูงกว่านี้นะครับ
แปลอีกที
แตก
มันเป็น over move
over move
คือมันถามว่าได้ไหมก็ได้แต่มันเคลื่อนไหวเกินความจำเป็นแล้วมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของจอยข้อต่อได้
อ่าครับ ใช่ไม่คุ้ม
feeling มันจะเหมือนกับว่าเราดึงเชือกที่ปลายข้อศอก ขึ้นมา ใช่ถูกต้อง พาไปไงบ้าง
ดูสภาพการหายใจนะครับ
เฮ้ยคุณเหนื่อยจริงอะแก่แล้ว ก็เออ นี่ก็พาเล่น หลังนะครับปีกหลังแล้วก็สะบักด้วยรวมไปถึงไหล่หลังแล้วก็ไหล่ข้าง
ไหล่ข้าง
feeling เป็นไงบ้างบอสวันนี้
ดีครับรู้สึกว่าโอเคเป็น training session ที่แบบ โดน lat จริงๆหมดหมดตั้งแต่ท่าท่าท่า pull down แล้วครับรู้สึกว่าโอ้โหไปเลยคือพอมา row ปุ๊บ contract ไม่ค่อยได้ครับใช้น้ำหนักเบาเลย
อ่า
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับสามารถ
อ่า
เอาไปใช้ต่อได้เลยคือผมไม่เคยลองเลยว่าแบบ wide grip มันลง lat ได้ขนาดนี้ปกติก็จะมีความเชื่อว่าเฮ้ย wide grip มันจะต้องโดนพวก teres major upper back อะไรแบบนี้ครับเป็นเทคนิคที่ดี
แปลด้วย
อ๋อโอเคขออีกรอบหนึ่ง ก็คือวันนี้ไอ้ wide grip อะครับก็คือรู้สึกว่ามันโดนปีกปีกมัดที่เป็นมัดใหญ่นะครับซึ่งปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยโดนมันเท่าไหร่จะไปโดนปีกมัดมัดที่เป็นอยู่ข้างบนนี่อยู่ตรงนี้
อ่ามัดข้างบนตรงนี้เขาเรียกว่า teres major ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับดึงลงมา
ก็จะเป็น medium lat หรือว่าปีกตรงกลาง
ใช่ครับ
อ่าจะเป็นปีกตรงกลางจะทำให้เราเอ่อเหมือนแบบงูจงอางมากขึ้น
อ่ากว้างขึ้นใช่ครับ ก็คือเอาไว้เป็นแก้จุดด้อยของผมได้เลย
หลายคนอยากจะปีกใหญ่ปีกกว้างก็อย่างที่รู้แล้วนะดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทาง ฮาร์เลทฟิตเนสมากนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับให้กับทางเราก็ขอบคุณน้องบอสมากๆที่วันนี้ได้
Heart Rate ฟิตเนส
ได้เชิญพี่มานะครับผมมาทำคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ครับ
ก็ยังไงคลิปหน้านะครับอาจจะมีการ featuring กันอีกก็ ลาเท่านี้แล้วนะบ๊ายบายครับ
แล้วเท่านี้ครับ <laughs> สวัสดีครับ